ไร้ทายาทสืบต่อ ยกทั้งหมดให้ลูกติดภรรยา ขุมทรัพย์หน่อง พลากร ไม่สนอดีตดวงดาว รักที่ใจลูกสองหลานหนึ่ง เลี้ยงเหมือนเป็นผู้ให้กำเนิด ยกให้เป็นดาวค้างฟ้าที่ไม่ว่าจะกี่ปีจะกี่สมัย ก็ยังเป็นที่รักและเป็นที่รู้จักสำหรับดวงดาวจารุจินดา เธอเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 5 ขวบ จากการเป็นนักแสดง นักพากย์ภาพยนตร์ครั้งแรก ด้านงานบันเทิงเคยได้รับบทเป็นนางเอกจากหนังเรื่องแรกของเธอ ที่พ่อเธอเป็นผู้สร้างคือเรื่อง มนต์รักชาวไร่ แต่หนังไม่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นจึงกลายเป็นรับบทรองจนถึงนางร้ายมาตลอด ก่อนจะมาลงเล่นละครทีวี ช่วงแรกยังไม่มีสังกัด ก็จะเห็นผลงานเธอทางช่อง 3 5 9 เป็นนางเอก ต่อมาช่อง7สีชวนไปพากย์หนังชุด จึงเป็นที่มาของการพบกันของเธอกับหน่อง พลากรสมสุวรรณ จึงเกิดสัญญาใจในการเล่นละครให้ช่อง7สี ตั้งแต่ปี 2530 จนปัจจุบันก็ยังเห็นหน้าเธอทางหน้าจอช่อง7อยู่สม่ำเสมอ นับผลงานละครที่เธอร่วมงานกับทางช่อง7สีได้ประมาณกว่า 80 เรื่อง ดวงดาวเคยใช้ชีวิตคู่ร่วมกับสายันจันทรวิบูลย์ อดีตนักแสดงบทตลกคืนเคง ซึ่งปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา มีลูกชาย2คน ชื่อคุณพสินจารุจินดาจันทรวิบูลย์ และตะวันจารุจินดาจันทรวิบูลย์ หลังจากหย่ากัน เธอจึงหันมาใช้ชีวิตคู่กับพลากรสมสุวรรณ ซึ่งปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่ง รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สถานีโทรทัศน์ PPTV และเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง7ล่าสุดทางด้านเติ้ลตะวันก็ได้พาลูกสาว น้องมียาไปกับคุณย่าดวงดาว เนื่องในวันแม่แห่งชาติ พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า มากราบคุณย่าเนื่องในวันแม่ มาพร้อมเสื้อทีม ขอให้คุณย่ามีความสุข สุขภาพแข็งแรง ได้ทำงานที่ตัวเองรักได้อีกนานๆ รักคุณย่าค่ะ และสุขสันต์วันแม่ทุกคนค่ะ มียาค่ะ ด้านคุณย่าดวงดาวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า สุขสันต์วันแม่ค่ะ สืบเนื่องจากครอบครัวเราจึงไม่ได้รวมตัวกันเหมือนเช่นเคย นับว่ายังโชคดีที่เติ้ลลูกชายคนเล็ก และครอบครัวมาหาอยู่เป็นประจำทุกอาทิตย์ มีบ้างที่เกิดสถานการณ์เสี่ยง จำเป็นต้องกักตัว แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ ขอให้ทุกๆครอบครัวแข็งแรงปลอดภัย รอวันที่จะได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้า ได้ใช้ชีวิตปกติ ได้ทำงานที่เรารัก อย่าหมดกำลังใจ อย่าประมาทดูแลตัวเองดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณแม่ดวงดาวและพ่อหน่องนั้นไม่ได้มีทายาทร่วมกัน มีเพียงทายาทที่เกิดจากฝั่งของแม่ดวงดาวเพียง2คนเท่านั้น แต่ทั้งสองก็ได้ช่วยกันเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กจนเหมือนเป็นพ่อที่แท้จริงๆ แถมยังได้รักหลานสาวตัวน้อยอย่างน้องมียามากๆ จนเรียกว่ามรดกที่มีของคุณปู่หน่องนั้น ไม่ต้องสืบเลยค่ะว่าจะตกไปอยู่ที่ใคร